สมาร์ททัวร์ครับ เราอยู่ที่ปราจีนบุรี อยู่กบินบุรีฮะ วันนี้เรามาที่นี่ครับ วิหารเจ้าแม่กวนอิม อยู่ในนิคมอุตสาหกรรม นะครับ ร้อนดิ จุดบริการร่ม Umbrella นี่ฮะมีร่มด้วย ขอร่มหน่อย ปุ๊บโอ้โห ช่วยได้เยอะครับ อยู่ตรงกลางเลยฮะเนี่ยวิหารสวยเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในฮะมีอะไรสวยๆ แต่ดูรายละเอียดข้างนอกกันครับเนี่ย เป็นรูปมังกรนะ <laughs> โอ้ ยายยังแข็งแรงเลยเนี่ย
แข้งขาก็ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีแล้วนะ ดูดิ ดอกไม้ก็สวยนะ เอาไปเล่นไป ไปเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน ขึ้นทางไหนเอ่ย ที่จอดรถครับกว้างขวาง เนี่ย ติดถนนเส้นนี้เส้นที่จะไปสระแก้ว
มีทางลงไปอ่ะ เนี่ยมาทางเนี้ย ไหน ทางนั้นเราเห็น เมื่อกี้เหรอเนี่ยวะ ใครวะ
ห้ามเปิด กรุณาถอดรองเท้าครับ เนี่ยจุดบูชา บทบูชาฟ้าดินนะ
เป็นบ้าน ถ้าเตียงมีบ้าน
แม่คนนี้มา ทำบุญให้อาหารปลาคาร์ฟ20 บาทแล้ว สวยงามมากครับ เขาบอกว่าจะมีด้านล่างนะทางลง โถงอเนกประสงค์ด้านล่างเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน เนี่ยมีดอกไม้ อยู่ติดถนนใหญ่นี่เลยครับ มาสะดวกมากหลุดไฟแดงนี้มาก็เจอแล้วครับ ห้ามสูบบุหรี่ กรุณาปิดกรุณาถอดรองเท้า ข้างในครับ โอ้โห ข้างในเย็นสบาย เป็นห้องโถงอะ ต่อมาจากข้างบน
พ่อดูนี่ พ่อ มานี่
เดี๋ยวพาไปดูว่าใครเป็นคนดำเนินการ
พ่อมานี่
เข้าทางนี้ฮะ
พ่อดูนี่
ไทยซีคอม
พ่อดูนี่ นี่
ในเครือสหพัฒน์ครับ คุณธนงศรีจิต เชิดชูเกียรติและบำลึกคุณูปการ บริษัทสหพัฒน์พิบูลนะ ตั้งแต่2485จากร้านเฮียบเช่งเชียง ขายของเบตเตอร์เลตนะเมื่อก่อนนี้นะ นี่ฮะประมาณนี้ บริษัทไลออน สหกรณ์ออมทรัพย์ ข้างในเย็นมากครับเนี่ย เราลงมาจากด้านบนฮะจะเป็นห้องด้านล่าง ไอวาโก้
มันเหมือนมีอีกทางไปได้นะ
เนี่ยบริษัทในเครือ หลานปู่ OCC QP มีธนูรักเลยฮะ อันนี้เราเคยรู้จักฮะธนูรักเนี่ย อยู่แถวๆสาธุประดิษฐ์อะ ฟาร์มเฮาส์ ดูแบบจำลองนี่ฮะ แต่เมื่อกี้เรามาเราเห็นปราสาทอันนี้อันเดียวเนาะอันนี้ไม่เห็นนะครับ ถนนสุวรรณสอน เนี่ยจะมีแบบนี้ มีจุดแกนกลางนี่ฮะ ไฟสวยอะ โอ้ตรงนี้เย็นพัดลมตัวใหญ่ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะเนี่ย
อ่ะ แล้วพี่หวานอ่ะ
ประมาณนี้เลยฮะ ด้านล่างก็สวยครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปออกไปดูข้างนอกนะฮะแล้วก็ชมดอกไม้แล้วก็เดินทางกลับ
พี่หวานช่วยหนูถือด้วยหนูถืออันเดียวพี่หวานถืออันเดียว
เนี่ยดอกไม้ฮะ ดอกไม้สวย ฝากไว้ฮะอีกหนึ่งสถานที่สวยครับองค์เจ้าแม่กวนอิม นะฮะอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
โอ๊ยเจ็บ